ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคน วันนี้ผมทอยสื่อนะครับ วันนี้ผมมีโมเดลมารีวิวคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้คือ Poison Toy Pirate King นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานโมจีนนะครับ เป็นโมจีนของค่าย Poison Toy นะครับ ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Pirate King นะครับ มันเป็นเหมือนเอา Crossbone นะครับของกันดั้มนะครับ มาทำเป็นโมเหล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นFull Metal Frame นะครับ ก็คือโครงในเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็สเกลเนี่ยก็1:100นะครับ ก็คือ MG ของกันดั้มนะครับ กล่องเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ กล่องเนี่ยเป็นแค่สกรีนชื่อตัวหุ่นนะครับ กล่องเนี่ยเป็นกระดาษโง่ๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นกระดาษเปล่าๆนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีรูปไม่มีอะไรทั้งนั้นไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวหุ่น แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพวก part effect นะครับ นี่ part เสริมต่างๆนะครับ นี่มีเอฟเฟกต์มาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับ นี่ผ้าคลุมนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฐานนะครับ มีฐานมาด้วยนะครับ โอ้ฐานสวยอยู่นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ไป นี่นะครับ นี่ตัวหุ่นนี่ก็ใส่ ลังโฟมมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นโฟมทั้งอันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็แกะตัวหุ่นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปวัดส่วนสูงกับชั่งน้ำหนักของตัวหุ่นก่อนนะครับ ไป ส่วนสูงของตัวหุ่นนะครับ ส่วนสูงของตัวหุ่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 เซนครึ่งนะครับ ผมวัดเข่ามันด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ 18 เซนครึ่งขนาด1:100 ปกติเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 248 กรัมนะครับ อันนี้ชั่งตัวหุ่นเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีอาวุธ ไม่มีปีก ไม่มีอะไรนะครับ 248 กรัม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวหุ่นใกล้ๆกันนะครับ ตัวหุ่นตัวนี้นะครับเขาก็ ทำรายละเอียดมาได้ดีใช้ได้นะครับ มีการเดินล่องมาแล้วนะครับ นี่เป็นการเดินล่องนะครับ มาบ้างแล้ว ตามตัวเนี่ยก็เขาก็เดินล่องมาทั้งตัวแล้วนะครับ นี่เป็นลายเต็มตัวเลย แล้วก็ในส่วนของสีนะครับ สีเนี่ยเขาก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการเติมสีทองไปแล้วนะครับ เพ้นสีทองลงไปนะครับ ตาสัญลักษณ์ตรงนี้ก็เป็นการลงสี นะครับ ตรงหัวนี้ก็ลงสีมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากเนี่ยจะเป็นการเพ้นสีลงไปนะครับนี่มันไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ มันเป็นสีนะครับ ลงสีให้แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันใช้ชื่อว่ามันเป็น full metal frame นะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อต่อทุกข้อต่อเนี่ยมันจะเป็นเหล็กนะครับนี่ข้อต่อตรงแขนนี่เป็นเหล็กนะครับ ตรงขานี่ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับนี่ตรงข้อขานี่ก็เหล็กนะครับ เท้านี่ก็เหล็กนะครับ เท้านี่ก็เหล็กนะครับ ข้อเท้านี่ก็เหล็ก แต่ว่าที่มันไม่เหล็กมี2จุดนะครับที่มันไม่เหล็กคือ ข้อต่อหัวไหล่นี่ ข้อต่อหัวไหล่เนี่ยมันเหล็กไม่เต็มร้อยนะครับมันมีเหล็กผสมกับพลาสติกมาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ข้อต่อตรงคอเนี่ยนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นพลาสติกนะครับแหมใช้ชื่อว่า Full Metal Frame แล้วทำไมยังมีข้อต่อพลาสติกโผล่มาวะเสียดายจริงๆแล้วก็ในส่วนของใบหน้าของตัวหุ่นนะครับอันนี้ผมว่าเขาทำมาได้ดีทีเดียวนะครับตรงหน้าผากเนี่ยนะครับตรงหน้าผากเนี่ยที่มันเป็นสัญลักษณ์รูปกะโหลกเนี่ยนะครับผมว่าเขาทำมาชัดนะครับเป็นรูปกะโหลกชัดเจนนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ตาของตาตัวหุ่นแล้วก็ปากเนี่ยลงสีมาก็ไม่ได้เบี้ยวนะครับก็ลงสีมาตรงเป๊ะคมชัดรายละเอียดตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้เลยเป็นโมจีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับลงสีมาไม่เลอะไม่เปรอะนะครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดตัวหุ่นนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับมาเริ่มจากหัวก็เลยนะครับหัวก็ เงยได้โอ้โหเงยได้เยอะเหมือนกันนะครับเงยได้ขนาดนี้นะครับก้มลงนะครับหมุนซ้ายหมุนขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้บ้างนะครับแต่เงยขึ้นได้เยอะนะครับโอเคมาถึงหัวไหล่นะครับหัวไหล่นี้ก็เปิดได้อย่างนี้นะครับ เปิดได้อย่างนี้ตรงสะบักนี้ก็ บิดได้อย่างนี้นะครับมายกขึ้นได้ไหมยกแขนขึ้นได้ไหม ยกแขนขึ้นได้อย่างนี้นะครับมันรู้สึกว่ามันจะติดแล้วนะครับ นี่ข้อพับพับได้อย่างนี้นะครับข้อพับพับได้เยอะอยู่นะครับ2จังหวะนะส่วนตรงเกาะแขนนี้ก็ขยับได้นะครับนี่มันก็เปิดได้อย่างนี้ข้อมือก็หมุนได้อะไรได้นะครับนี่หมุนได้งอได้นะครับ ตรงหัวไหล่นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถยกขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมยกแล้วมันติดนะครับแล้วผมก็กลัวมันหักด้วยนะครับเพราะมันดูบอบบางเหลือเกินนะตรงหัวไหล่เนี่ยนะครับ มาดูในส่วนของลำตัวนะครับลำตัวก็มันก็บิดได้นิดหน่อยนะครับบิดได้นิดหน่อยจริงๆนะครับเนี่ยบิดได้แค่นี้นะครับเอ็นไปข้างหลังได้นิดหน่อยนะครับส่วนเอ็นมาข้างหน้าก็ได้นิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ส่วนของตัวเนี่ยขยับได้น้อยมากๆนะครับมาดูส่วนของกระโปรงนะกระโปรงเปิดไปอย่างนี้ กระโปรงที่เปิดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับกระโปรงที่เปิดได้เยอะมากนะข้างๆนี่ก็หมุนได้นะเปิดได้นิดหน่อยนะนี่ ข้างหลังก็เปิดได้อย่างนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเกราะกระโปรงด้านหน้านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถกางออกมาได้นะ นี่นะครับนี่กางมาได้อย่างนี้ นี่นะครับลักษณะนี้นะ มาดูในส่วนของขานะครับขาก็ ยกขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างนี้ ยกไปข้างหน้าได้อย่างนี้นะมันเตะสูงได้ไหมเนี่ยโอ้โหขามันแน่นมากครับคุณผู้ชม แน่นมากครับขาแน่นมากแน่นมากจริงๆนะครับขามันยกได้ประมาณนี้นะครับมันแน่นจริงๆนะครับนี่อาจจะยกไม่ได้แล้วนะครับข้อพับนะครับ <laughs> ข้อพับมันแน่นมากนะครับ แน่นมากจริงๆคุณผู้ชม แน่น โอ้โหคุณผู้ชมครับข้อพับมันแน่นมากครับผมงอไม่ได้จริงๆนะ โอ้อุ๊ยเหมือนมีเสียงจะหัก โอ้ คุณผู้ชมครับขามันก็งอได้ประมาณนี้นะครับมันรู้สึกมันจะติดแล้วนะครับผมงอไม่ได้แล้วนะครับโกหักนะครับไปเรียกว่าแต่โกหัก นะครับโอเคโอ้โหอุ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหโกหักมากนะครับจุดขยับทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตัวนี้ ไอเกาะขาด้านล่างนี่ก็หมุนได้นะขยับได้นะครับนี่ข้อเท้าก็งอได้นะครับพับลงมาได้นะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็งอขึ้นได้ไหม งอขึ้นได้ประมาณนี้นะครับนี่ข้อเท้าบิดได้นิดหน่อยนะครับบิดได้นิดหน่อยจริงๆนะครับบิดได้แค่นี้เลยนะครับนี่ เป็นข้อต่อเหล็กที่ผมกลัวหักอะนะครับตัวนี้ จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับขยับค่อนข้างจะยากนะครับโดยเฉพาะส่วนขานะครับขยับยากมากนะครับแน่นจริงๆจุดขยับเหมือนจะแข็งแรงนะครับแต่ว่าพอขยับไปขยับมาก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะครับไม่รู้ว่าขยับไปนานๆอะไรมันจะหักหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเป็นเหล็กนี้นะครับก็มันก็ไม่น่าจะหักนะครับแต่ผมกลัวหัก <laughs> แปลกๆนะจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับจัดท่าได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ออก action ได้มากมายอะไรนะครับ จุดขยับก็ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูพวก part เสริมกันนะครับว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับดูแล้วน่าจะเยอะอยู่นะครับ มาดูชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกนะครับเป็นเหมือนเอฟเฟกต์เหมือน barrier สักอย่างหนึ่งนะครับให้คู่มากับอันนี้ครับผมนี่เป็นเหมือนอะไรเนี่ยเป็นเหมือนลำแสงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันติดตรงไหนของตัวหุ่นล่ะครับมันติดตรงนี้ครับตรงข้างๆแขนหุ่นเนี่ยนะครับมันจะมีรูอยู่4รูนะครับเห็นไหมเอามันเอาไว้ใส่นี่ครับนี่เอาไว้ใส่เอฟเฟกต์พวกนี้นะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปนะมันจะมีร่องอยู่นะครับเราก็ใส่มันพอดีร่องนะ นี่ครับนี่ก็เป็นเหมือนหุ่นเนี่ยใช้โล่ barrier นะครับลักษณะนี้เลยนะส่วนอันนี้นะครับอันนี้เป็นเหมือน ยิงลำแสงออกมาจากเกาะแขนนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับนี่ลักษณะนี้นะครับเขาให้มาอย่างละ2อันนะครับนี่ใส่ได้2อันเลยนะ นี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของยานนะครับยานเนี่ยมันก็เป็นเหมือน jetpack นั่นแหละครับนะครับยานก็เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนยานอวกาศนะแล้วก็ตรงข้อต่อตรงนี้นะครับนี่ข้อต่อตรงนี้มันก็เป็นเหล็กนะครับเนี่ยสี่มุมเลยนะครับเป็นเหล็กนะ ตรงปีกก็กางได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่กางมาเป็นเครื่องหมายเหมือนตัว X อย่างนี้ในส่วนของไอพ่นตรงนี้นะครับมันก็งอได้นะครับนี่งออย่างนี้นะครับ งออย่างนี้ครับงอได้สี่มุมเลยนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นเหมือนด้ามดาบนะครับเอาไว้ใส่ดาบเลเซอร์ นะครับเราต้องถอดออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นเหมือนด้ามดาบนะพอถอดมาแล้วเราก็เอาดาบเลเซอร์มาใส่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะ มีเป็นดาบเลเซอร์นะครับมีให้มา2อันเลยนะ แล้วก็ยานลำนี้นะครับมันสามารถเอาไปใส่ข้างหลังของตัวหุ่นได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ก็พับมาก่อนนะครับพับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับโหดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ มีไอพ่นอยู่ด้านหลังนะครับโหเท่มากนะครับ พอใส่แล้วนะครับตัวหุ่นก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึง ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาก็เป็นเหมือนปืนโจรสลัดนะครับนี่ปืนลักษณะนี้ ตัวปืนนะครับตัวปืนเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนะเบาๆนะครับตัวหุ่นเนี่ยก็ถือได้สบายๆนะครับลงสีทองอะไรมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ปืนอันนี้นะครับมันสามารถ เหน็บไปที่เอวของตัวหุ่นได้นะครับนี่เหน็บไปดูนะเหน็บอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่อย่างเงี้ย เหน็บไปได้นะครับ นี่ครับชิ้นต่อมาเป็นในส่วนของดาบโจรสลัดนะครับนี่เท่มากเลยนะตรงด้ามดาบเนี่ยนะครับมีกาดมือด้วยนะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ยเป็นดาบพลังงานนะครับนี่เท่มากเลยนะตัวดาบเป็นพลาสติกนะครับเบาๆนะไม่หนักนะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับอันนี้เป็นแบบแหลมนะครับใส่เข้าไปนี่นะแบบแหลมนะ นี่แบบแหลมนะก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับไอ้ด้ามดาบเนี่ยนะครับมันสามารถประกอบเข้ากับปืนได้นะครับนี่นะแล้วก็ งอมันขึ้นไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็กางไอ้นี่ออกมานะครับกางด้ามจับลงมานะครับมันมีด้ามจับอยู่นะเป็นลักษณะนี้เราก็เอาปืนโจรสลัดมานะครับงอด้ามจับลงอย่างนี้ปุ๊บแล้วตรงเนี้ยใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ปุ๊บ ด้ามปลายปืนมันก็สามารถดึงยืดขึ้นมาได้อีกนะครับนี่นะครับยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เขาให้เป็น <coughs> ปลายปืนมานะครับใส่เข้าไปปลายกระบอกนี่นะ นี่นะครับเราก็จะได้ปืนลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนปืนSMG นะเป็นเหมือนปืนกลเล็กก็เท่ดีนะครับเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะสวยด้วยเวลาเอามาเหน็บกับตัวหุ่นเนี่ยมันก็จะดูเท่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่เท่สุดๆนะครับ โอเคครับชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเหมือนหัวอีกหัวหนึ่งนะครับแต่ว่าหัวเนี้ยมันต่างจากหัวแรกตรงที่หัวเนี้ยนะครับมันมีเหมือน ที่ปิดตามานะครับเนี่ยนะครับเป็นเหมือนโจรสลัดตาเดียวไอหัวเนี้ยนะครับหัวเนี้ยมันมี2ตา แต่หัวเนี้ยมันมีปิดตาแค่ตาเดียว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะ นี่ครับนี่ดูสมกับเป็นโจรสลัดขึ้นมาทันทีโจรสลัดตาเดียวครับเท่สุดๆนะ ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเหมือนนกนะครับนี่เป็นเหมือนนกแก้วนะเป็นเหมือนนกแก้วที่เป็นหุ่นยนต์นะครับนี่สามารถกางปีกได้ขยับขาได้นะครับขยับหางได้นะหัวขยับได้ไหมหัวขยับไม่ได้นะแต่ว่าไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยนะครับมันสามารถขยับได้นะครับมันเอาไว้ทำอะไรนะครับนกแก้วนี้นะครับนกแก้วนี่นะครับมันเอาไว้เกาะที่ไหล่ของตัวหุ่นนะครับผมเกาะให้ดูนะเขาจะให้ชิ้นส่วนตรงใต้เท้านกมานะครับนี่เราก็ติดเข้าไปนะครับแล้วก็เอามาติดกับตัวหุ่นตรงนี้ นี่ครับนี่พอติดเสร็จแล้วก็ลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนนกแก้วคู่ใจของตัวหุ่นนะครับโจรสลัดเนี่ยก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นนกแก้วดูก็ดูน่ารักดีนะครับเนี่ย ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเหมือนโซ่นะครับโซ่เนี่ยมันก็เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ลงสีเงาโครมมาให้แล้วแล้วโซ่เนี่ยมันติดตรงไหนนะครับนี่มันติดตรงนี้ครับเราดึงกระโปรงของตัวหุ่นออกมาก่อนนะครับนี่ดึงออกมาเลยนะ นี่นะครับจะเห็นรูอยู่นะครับนี่รูเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปลายโซ่นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ครับนี่จะได้ลักษณะนี้แล้วเราก็เอาปลายด้านหนึ่งนะครับใส่ที่กระโปรงนี่นะครับแล้วเราก็กางนี่ออกมานะครับ นี่จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนอะไรอะสมอเหรอผมไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันคืออาวุธอะไรนะครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่ามันก็คงจะคล้ายๆกับ ก็คงจะเป็นคล้ายๆกับอาวุธโซ่นะครับเอาไว้ใช้ฟาด นี่ครับนี่ลักษณะนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับปลายโซ่นี้นะครับมันสามารถประกอบเข้ากับตัวดาบนี้ได้นะครับโดยที่เขาจะให้นี่มาครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ใสๆเอาไว้ประกอบเข้าด้วยกันนะแล้วก็ประกอบ ไอตัวปลายโซ่นี้เข้าไปก่อนนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวดาบเข้าไปทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ เป็นเหมือนยังไงดีอะเป็นเหมือนดาบนะครับแล้วก็มีโซ่อยู่ที่ด้ามนะครับนี่ที่ออกมาจากตัวหุ่นนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นในส่วนของปลายมีดเขาให้มา2อันนะแล้วด้ามมีดอยู่ไหนนะครับด้ามมีดมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ที่ตรงข้างหลังนะครับตรงน่องข้างหลังนี่นะครับมันจะมีด้ามมีดซ่อนอยู่นะครับนี่เราก็ดึงออกมา ครับเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นี่นะครับนี่ได้ด้ามมีดแล้วนะครับเราก็มาใส่กับไอ้ที่เขาให้มานี่นะครับ แบบนี่ครับนี่จะได้เป็นมีดสั้นนะครับ ตัวมีดนี่มันเป็นพลาสติกนะครับที่ลงสีโคมมานะครับก็ดูสวยดีนะ แล้วก็ตัวปลายมีดเนี่ยครับมันสามารถใส่ที่เท้าได้นะครับนี่ แบบนี่ ลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนอาวุธที่อยู่ที่เท้านะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของมือนะครับในส่วนของมือเนี่ยเขาก็มีมาให้เปลี่ยนทั้งหมดกี่คู่อ่ะ4คู่กับอีก1ข้างนะครับ มือก็แถมมาเยอะดีก็มีมือแบบนี้ครับนี่มือแบบยิงปืนนะครับนี่มือก็มีมาให้เปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับ อันนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนของผ้าคลุมนะครับไอ้พวกชิ้นส่วนเล็กๆเมื่อกี้นะครับผมก็ประกอบเข้ากับผ้าคลุมแล้วนะครับนี่ออกมาก็เป็นลักษณะนี้ไอ้พวกจุดเหลืองๆนี่นะครับเนี่ยจุดเหลืองๆพวกนี้นะครับอันนี้ เราต้องประกอบเข้าไปเองนะครับ นี่ครับตรงนี้ด้วยนะครับนี่มันจะมีพลาสติกมานะครับให้เราประกบเข้าไปนะครับนี่อย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะครับตัวผ้าคลุมเนี่ยมันก็เป็นผ้านะครับเป็นผ้าออกแนวผ้ายืดๆนะครับผ้าลื่นๆยืดๆนะคุณภาพก็โอเคอยู่นะครับผ้านะครับดูดีทีเดียวตรงนี้มันก็ขยับได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมันเป็นเหมือนข้อต่อนะเราสามารถจัดผ้าคลุมได้นะว่าให้มันจะแบบพลิ้วแบบไหนนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่กับตัวหุ่นให้ดูนะครับ ถ้าเราจะใส่ผ้าคลุมนะครับเราก็ต้องถอด ยานออกก่อนนะครับ แล้วก็ต้องถอดเกาะหน้าอกนี้ก่อนนะครับถอดออกมานะอย่างนี้นะ แล้วก็ก่อนที่เราจะใส่ผ้าคลุมนะครับนี่มันจะมีชิ้นส่วน2ชิ้นนี้นะครับเอาไว้ติดที่บ่านะครับนี่ติดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ติดไปนะ พอติดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาผ้าคลุมใส่นะ นี่ครับนี่ตรงผ้าคลุมเนี่ยนะครับตรงผ้าคลุมมันจะมีรูอยู่นะเห็นไหมนะครับรูอย่างนี้นะครับนี่เราก็เอาชิ้นส่วนนี้อีกชิ้นส่วนนึงครับมาใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดตรงหน้าอกให้แน่นด้วยนะครับ นี่ครับนี่พอใส่ผ้าคลุมแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เท่ดีนะครับเป็นเหมือนโจรสลัดมีผ้าคลุม เท่สุดๆไปเลยนะครับนี่มันราชาโจรสลัดชัดๆแล้วก็ตรงไหล่นี้นะครับตรงไหล่นี้ก็เขาก็เอานกแก้วมาต่อได้นะ การที่เราจะใส่นกแก้วที่บ่านะครับตอนที่คุณมันสวมผ้าคลุมอยู่เนี่ยนะครับเราต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนใต้ขานกแก้วเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะ นี่นะครับออกมาก็ลักษณะนี้นะครับแหมดูเท่จริงๆเลยนะครับราชาโจรสลัดคนนี้ นะครับ เจ็บมากนะครับ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฐานนะครับมาฐานก็เป็นฐานปกติเลยครับนี่ปรับระดับได้นะครับปรับระดับได้นะนี่ยืดได้อะไรได้นะครับล็อกได้นะทั้งนี้ครับปรับองศาได้อย่างนี้นะครับล็อกได้นะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงรูนี่นะครับเขามีไม้ใส่นะครับเป็นเหมือนแบบเอฟเฟกต์เอาไว้ค้ำนะครับนี่ใส่เข้าไปตรงนี้ไม้นี้นะครับมันน่าจะเอาไว้ค้ำพวกโซ่หรือดาบนะครับฐานก็ลักษณะนี้เลยนะครับฐานนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแข็งๆนะน่าจะรับน้ำหนักตัวหุ่นได้สบายๆนะครับ ของที่มีมากับตัวหุ่นก็มีประมาณนี้นะครับก็ของแถมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่ของแถมเยอะทีเดียวเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปฟังสรุปข้อดีข้อเสียของตัวนี้กันนะครับไป เดี๋ยวเรามาฟังสรุปข้อดีข้อเสียกันนะครับเริ่มจากข้อดีก่อนนะครับข้อดีข้อแรกของตัวนี้นะครับคือสวยครับแน่นอนครับว่ามันสวยอยู่แล้วครับตัวนี้รายละเอียดดีมากลง detail ลงสีมาได้โอเคนะครับเรียกได้ว่าสวยเลยอะนะครับตัวนี้ข้อดีข้อที่2นะครับของแถมเยอะมากนะครับคือมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งอาวุธนะครับมีทั้ง part เสริมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับของแถมเนี่ยจุกๆกันเลยครับตัวนี้ของแถมดีมากนะครับ ข้อดีก็มีประมาณ2ข้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียหลักๆที่ผมเจอนะของตัวนี้นะครับมีอยู่2ข้อใหญ่ๆนะครับข้อแรกเลยนะครับข้อแรกเนี่ยในเรื่องของข้อต่อนะครับข้อต่อตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับไม่ถึงกับห่วยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะไม่ดีนะครับในส่วนของขานะครับเพราะว่าขาเนี่ยมันแน่นมากๆนะครับคือแน่นสุดๆนะครับขยับลำบากมากเป็นข้อต่อที่แน่นอ่ะไม่เคยเจอแน่นอย่างนี้มาก่อนก็ตรงนี้คือข้อเสียหลักๆของตัวนี้เลยนะครับข้อเสียที่2นะครับก็เป็นข้อเสียหลักเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวนี้ไม่มีคู่มือมาให้นะครับงงมากคือของมึงก็เยอะนะของแถมมึงบานเลยแต่มึงไม่มีคู่มือมาให้อ่ะงงมากนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นพวกงาน metalbuild มาก่อนนะครับก็จะงงว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ ชิ้นส่วนอันนี้อาวุธอันนี้มันต่อกันยังไงวะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่มีคู่มือมาให้คนเล่นมานั่งงมเองเนี่ยว่าต่อตรงไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็นข้อเสียหลักๆเลยนะหักคะแนนครับหักคะแนนแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วไม่มีคู่มือแล้วมึงรู้ได้ไงวะว่ามันต่อตรงไหนอะไรยังไงผมเก่งไงครับเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับผมให้ไป8เต็ม10สีสันของตัวหุ่นนะครับเอาไป8เต็ม10จุดขยับของตัวหุ่นนะครับเอาไป5เต็ม10นะครับแล้วก็วัสดุชิ้นงานนะครับเอาไป9เต็ม10นะครับ มันก็เป็นอีกหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นพวกแนว metalbuild นะครับแต่ว่า ไม่อยากจะเสียงบเยอะมากๆนะครับเพราะ metalbuild เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะราคาสูงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เอามาแทน metalbuild ได้นะครับตั้งโชว์สวยๆได้นะครับเพราะว่ามันคล้ายกันนะครับเรียกได้ว่ามันคล้ายกันแล้วกันตัวนี้มันก็เลียนแบบ metalbuild crossbone x1 มานั่นแหละนะครับก็ part เสริมอะไรทุกอย่างเนี่ยก็แทบจะคล้ายกันหมดนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,300 ถึง 3,500 นะครับราคามือ1นะมือ2ก็อาจจะอยู่ที่ 2,900 ถึง 3,000 ราคาไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาจนจบนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ